เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดหรือเปล่านะครับคำนี้นะครับเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยนะครับถามว่ามันเป็นไปได้จริงไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้จริงนะครับสำหรับลูกค้าบางรายนะครับที่เข้าเงื่อนไข ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าเนี่ยต้องมีหน้าร้านที่ชัดเจนนะครับในกรณีที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีห้างร้านมีบริษัทเนี่ยให้สามารถที่จะไฟแนนซ์เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะโทรได้เลยนะครับหรือว่าถ้าในกรณีที่ทำประกอบการในเรื่องของทำธุรกิจขนส่งเนี่ยรถที่มีอยู่ในการครอบครองเนี่ยก็อาจจะเป็นรถที่ปลอดภาระหนี้แล้วนะครับหรือว่าถ้าผ่อนไปปีลึกๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าในทางกลับกันถ้าในกรณีที่ เป็นรถบรรทุกคันแรกนะครับบอกเลยครับว่า 10% เนี่ยโอ้โหแทบจะบิดประตูเลยนะครับยังไงต้องมี 15 20 25% นะครับเข้ามาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆนะครับแล้วก็ใช้เงินดาวประมาณนึงนะครับแล้วถ้าขวัญชัยดูแล้วว่ามันเป็นไปได้เนี่ยก็เดี๋ยวก็จะหาวิธีช่วยกันนั่นเองนะครับ